ตอนนี้มาศึกษาดูงาน อยู่ ที่มหาลัย แห่งหนึ่งในมอสโกนะครับ มหาลัยมอสโกมหาลัยมอสโก งานที่มหาลัย มอสโก
อยากจับจองที่นั่งเลยดีไหมครับ ท่านคณาจารย์ครับจับจองที่นั่งไหมครับ
ไม่พอ ดีใจ
ก็ดีใจใหญ่เลย
ดีใจคนมาถ่ายรูปดีใจใหญ่
มีคนมาดูเขา ไปห้องน้ำ
ลงไปลงไป
ครับเมื่อกี้ผ่านการสแกนนะครับเครื่องที่ตรงนี้นะฮะ เดินขึ้นมาในหอนี้
Я тебе говорю,
นะก็จะ มองเห็นด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูตรงที่เราเดินเข้ามา เซนเซเวียนะครับเซนเซเวีย เซเวีย จะสแกนเมื่อกี้นะฮะ อืม
สองร้อยตันนะครับ แต่นะฮะอยู่ในขั้นตอน
การถ่ายว่า
เออ
นะครับเกิดไฟไหม้ไฟไหม้ปุ๊บเนี่ยนะฮะเอาน้ำราด
กล้องนิ่งใจอยู่ไหน
นะฮะ
กล้องอยู่นี่
ความร้อนเจอความเย็นทำให้ส่วนนี้นะมันกระเทาะออกมาส่วนที่กระเทาะออกมานี่หนัก สิบเอ็ดจุดห้า ตัน แต่ทั้งหมดนี่คือ สองร้อย ตัน นะสร้างในปี หนึ่งเจ็ดสามห้า ครับตั้งใจจะสร้างให้เป็นใหญ่ที่สุดโลกและจะเป็นแขวนไว้บนแต่ด้วยขนาดของมันไม่สามารถนำไปแขวนได้นะครับ ก็เลยจัดวางไว้ตรงนี้นะก็คือที่เรียนนะเกิดจากการเกิดไฟไหม้นะเอาน้ำราด ความร้อนและความเย็นให้ทำให้แข็ง พระศพของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นอีวานหรือทิโบอีวานเดอะเกตอยู่ที่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมพระศพครับผมข้างในครับโลงพระศพครับ ไม่ใช่พระศพนะโลงพระศพ
พระศพก็ใกล้ตัวมาแล้วกัน
Passengers for Ural Airlines Flight two six one to Yekaterinburg immediately board please at gate fifty-five. Внимание пассажиров авиакомпании эс семь Airlines вылет рейса номер одиннадцать шестьдесят три Волгоград задерживается.
พยายามที่จะเป็นบ้านเราล้อเกี่ยว คนไม่ต้องวิ่ง เออ บ้านเรามันเกี่ยว เริ่มมานานแล้ว
Holiday Inn.
ยังไม่เยอะ
อันนี้จำได้
А у нас уже высохнет, уже старая, блядь, будет работать и все своим деткам. Вот так.
ลาฟาเอลก็ห้องนี้ครับ ภาพวาดภาพนั้นก็เป็นภาพของ ใครที่อยากเห็นพ่อแม่ของพระคริสต์นั่นแหละพ่อแม่
ภาพ
ตาของเนี่ย ห้ามเห็นครับ ฉะนั้นนะฮะ สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยนะเป็นไม้นะครับมีไม้จากบ้านเราคือไม้แดง นะครับ ลายไม้ที่ทำมา ลาย ครับ ทุกท่านครับ ถามว่าทำไมถึงต้องมี นี่มันเป็น คือสมัยอดีตอันเนี้ยใช้ไว้ในการรื่นเริงใช้ในการต้อนรับนะฮะแล้วแต่ก่อนมันไม่มีหลอดไฟ ฉะนั้นเนี่ย